ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนปรับตั้งค่านะครับเนาะให้โทรศัพท์ที่แบบว่ากลางๆครับเนาะหรือว่าโทรศัพท์ที่แรงอยู่แล้วนะครับวงน้องก็คือให้ลื่นขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ดึงหัวง่ายขึ้นนะครับใครที่แบบว่าพบปัญหาโทรศัพท์แบล็กนะครับเนาะหรือว่าโทรศัพท์ร้อนเร็วนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมาบอกตั้งค่าละกันนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับจะมาบอกเทคนิคพิเศษนะครับเนาะก็คือเป็นเทคนิคในนักแข่งเลยนะครับเนาะที่แบบว่านักแข่งเขาใช้กันนะครับเนาะที่แบบว่าเอาไว้สังหารศัตรูนะครับเนาะแบบ 100% นะครับแล้วก็รู้จุดศัตรูเหมือนเปิดโปรเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเราก็จะมาบอกนะครับเนาะใครที่แบบว่าโทรศัพท์แบล็กนะครับเนาะหรือว่าโทรศัพท์โหดอยู่แล้วนะครับเนาะแต่มีการกระตุกนะครับหรือว่ามีการที่แบบว่าเครื่องร้อนเร็วนะครับวงน้องเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวมาจะบอกนะครับเนาะว่าตั้งค่าแบบไหนนะครับเนาะโทรศัพท์ถึงจะลื่นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเกม Free Fire ของเรานะครับเนาะถ้าปิดในส่วนหนึ่งนะครับเนาะก็คือโทรศัพท์จะลื่นมากนะครับเนาะแต่บางคนยังไม่รู้ในจุดนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบอกละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าโทรศัพท์นะครับเนาะที่แบบว่าเกิดการกระตุกอะไรประมาณนี้นะครับเนาะหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะอยากรู้ว่า โทรศัพท์นะครับเนาะทำไมถึงกระตุกนะครับเดี๋ยวจะบอกสาเหตุแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเพจนะครับคลิปนี้ก็มีแจกเหมือนกันนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้าในส่วนของตั้งค่าหรือว่าทำให้โทรศัพท์ลื่นกันดีกว่านะครับวงน้องก็คือหลักๆนะครับเนาะปัญหาแรกเลยก็เป็นทางด้านของตั้งค่าในเกมนะครับวงน้องก็คือเข้ามาทางด้านของการควบคุมได้เลยนะครับเนาะสำหรับการควบคุมนะครับใครที่แบบว่าเปิดอะไรไว้บ้างครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าอยากให้โทรศัพท์ลื่นๆนะครับให้ตั้งตามพี่ได้เลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็คือตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเนาะอันนี้พี่แบบว่าตั้งสไตล์แบบว่าลื่นเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือที่สำคัญนะครับเนาะให้เรามาตั้งในจุดนี้นะครับวงน้องอ่านคำว่าเอฟเฟกต์นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คืออ่านคำว่าเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะจะมี3 choice ให้เราเลือกนะครับวงน้องก็มีคลาสสิกมืดแล้วก็ไม่แสดงเลือดนะครับเนาะแต่ที่ถ้าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเอฟเฟกต์สวยๆนะครับเนาะหรือว่าโทรศัพท์แรงๆนิดนึงนะครับวงน้องก็เลือกเป็นคลาสสิกได้เลยนะครับเนาะตัวนี้ได้เลยนะครับวงน้องหรือว่าโทรศัพท์ที่แบบว่ากลางๆนะครับเนาะแรมประมาณ4กิกอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องความจำประมาณ64อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คือ ถ้าโทรศัพท์รุ่นนี้หรือว่าสเปคประมาณนี้นะครับวงน้องก็สามารถตั้งคลาสสิกได้นะครับเนาะแต่จะให้ดีนะครับวงน้องก็คือให้ตั้งเป็นระดับมืดดีกว่านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็เป็นการแสดงเลือดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ถ้าโทรศัพท์นะครับเนาะที่แบบว่าแรม3กิกอะไรประมาณนี้นะครับเนาะพี่แนะนำเลยนะครับวงน้องก็คือให้ตั้งเป็นไม่แสดงเลือดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือแบบว่าถ้าเกิดการกระตุกนะครับเนาะโทรศัพท์ร้อนเร็วนะครับให้เราตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะใช้คำว่าไม่แสดงเลือดได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าในจุดนี้นะครับจะทำให้โทรศัพท์เราแหลกแล้วก็เกิดการกระตุกแล้วก็เครื่องร้อนเร็วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งค่าตัวนี้สำคัญมากๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือสามารถไปปรับเปลี่ยนกันได้นะครับเนาะใครที่แบบว่ายังไม่ได้ตั้งค่าแบบนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นจุดแรกนะครับเนาะที่แบบว่าทำให้โทรศัพท์นะครับหรือว่ามือถือของเรานะครับเนาะแหลกแล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะลองไปปรับเปลี่ยนดูได้นะครับเนาะแล้วก็ลองไปเล่นในเกมดูได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าลื่นขึ้นมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็คือให้ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับในส่วนต่อมาก็เป็นประมาณนี้ครับวงน้องก็ถือว่าได้ตั้งเหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็เปิดไปเหมือนเดิมนะครับเนาะในส่วนของจุดนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นตั้งค่า basic เลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมาสำคัญมากๆนะครับวงน้องก็คือนี่นะครับเนาะก็เป็นการตั้งกราฟิกนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าตรงนี้นะครับเนาะสำคัญมากๆถ้าโทรศัพท์ใครแหลกหรือว่ามือถือใครนะครับเนาะที่แบบว่ากระตุกบ่อยๆนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเขาก็บอกอยู่นะครับวงน้องถ้าเราตั้งเป็น HD นะครับเนาะโทรศัพท์จะเกิดการแหลกแล้วก็จะร้อนนะครับวงน้องก็คือร้อนมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับใครที่แบบว่ามีโทรศัพท์สูงๆหรือว่ามือถือที่สเปคสูงๆนะครับเนาะก็สามารถตั้งสูงไปได้เลยนะครับวงน้องก็คือระดับสูงแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะส่วนพี่ก็มือถือแรกนะครับวงน้องก็เลยแบบว่าตั้งสูงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องส่วนด้านล่างนะครับเนาะก็ปิดนะครับวงน้องแล้วก็ตรงนี้นะครับเนาะก็เป็น frame rate นะครับให้เราใส่ประมาณทั่วไปนะครับวงน้องถ้าโทรศัพท์สูงๆนะครับเนาะหรือว่าสเปคสูงๆอยากให้ลื่นๆนะครับวงน้องก็เป็นตามนี้นะครับเนาะตั้งตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่แบบว่าโทรศัพท์กลางๆนะครับวงน้องก็คือ drop ลงมานิดนึงนะครับเนาะใครที่แบบว่าโทรศัพท์กลางๆนะครับเนาะที่แบบว่าแรม4กิกอะไรประมาณนี้นะครับเนาะไม่ถึง6กิกอะไรประมาณนี้ครับวงน้องก็คือแรม4กิกความจำ64นะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าโทรศัพท์รุ่นกลางๆนะครับเนาะหรือว่าสเปคไม่โหดมากนะครับเนาะหรือว่าสเปคต่ำๆนะครับวงน้องพี่แนะนำเลยนะครับเนาะให้ตั้งเป็นราบลื่นนะครับวงน้องหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วโทรศัพท์ของเราจะลื่นมากนะครับเนาะเวลาดึงหัวตั้ง ice wall หรือว่าเจอคนเยอะๆนะครับเนาะจะไม่แหลกเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะให้เราตั้งเป็นมาตรฐานแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะในโทรศัพท์กลางๆนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ภาพสวยเหมือนกันนะครับวงน้องก็คือภาพยังสวยเหมือนเดิมนะครับเนาะแต่เพิ่มนิดนึงนะครับวงน้องก็คือเรื่องของเงานะครับจะได้ลบออกไปนะครับเนาะในส่วนของเงานะครับวงน้องจะลบออกนะครับเนาะในจุดนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ภาพก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับเนาะเราก็มีการขยับอะไรเหมือนเดิมนะครับเนาะเราก็ได้ยินเสียงอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับวงน้องก็คือ ต่างแค่ว่าจะลบเงาออกไปนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องในส่วนของโทรศัพท์รุ่นกลางๆนะครับเนาะไม่โหดมากแล้วก็ไม่กากมากนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสามารถตั้งระดับนี้ได้นะครับเนาะแล้วก็ส่วนโทรศัพท์นะครับเนาะที่แบบว่าแรม3กิกนะครับเนาะหรือว่าโทรศัพท์ที่แบบว่ามือถือสเปคต่ำๆนะครับวงน้องก็คือสามารถตั้งเป็นราบลื่นได้เลยนะครับเนาะอันนี้สำคัญมากๆนะครับวงน้องก็คือถ้าสเปคต่ำเล่นแล้วรู้สึก lag นะครับเนาะก็รีบมาตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับวงน้องก็รีบเป็นราบลื่นนะครับเนาะแล้วก็ปิดให้ทั้งหมดเลยนะครับวงน้อง frame rate นะครับเนาะก็ใส่ทั่วไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ปิดตรงนี้ก็ปิดนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าปิดให้หมดเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากตั้งก็สามารถตั้งตามได้นะครับเนาะให้โทรศัพท์ลื่นๆนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ trick เล็กๆนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเป็นเหมือนนักแข่งนะครับเนาะอยากรู้จุดค้นเหมือนนักแข่งนะครับวงน้องนักแข่งเขาใช้ทุกคนเลยนะครับเนาะในส่วนของระบบสั่นตัวนี้นะครับวงน้องก็คือสำหรับระบบสั่นตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าใครที่ยังไม่ได้เปิดนะครับเนาะก็รีบไปเปิดได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าระบบสั่นตัวนี้นะครับเนาะก็คือดีมากๆนะครับวงน้องเพราะว่ามีการสั่นนะครับเนาะเวลาคนเดินนะครับเนาะก็คือเราสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะครับวงน้องก็คือจะให้สั่นตอนไหนนะครับเนาะก็ถ้าอยากให้สั่นเวลาเจอคนนะครับเนาะหรือว่าเราหาคนไม่เจอนะครับวงน้องก็ให้เปิดระบบสั่นได้เลยนะครับเนาะก็คือระบบสั่นตัวนี้นะครับเนาะเมื่อเราไม่เห็นศัตรูนะครับวงน้องก็คือหรือว่าคนเข้ามาใกล้นะครับเนาะแต่เรามองไม่เห็นนะครับวงน้องระบบสั่นตัวนี้นะครับเนาะจะทำงานนะครับก็คือแบบว่าดีมากๆนะครับวงน้องก็คือเราเข้าใกล้ศัตรูหรือว่าศัตรูเข้าใกล้เรานะครับเนาะระบบสั่นตัวนี้นะครับเนาะจะทำงานแทนเรานะครับวงน้องก็คือมือถือของเราจะสั่นนั่นเองนะครับวงน้องก็ถือว่าดีมากๆนะครับเนาะเราจะได้รู้ตัวทันทีเลยนะครับว่าศัตรูเข้ามาใกล้หรือว่าเราหาศัตรูไม่เจออะไรประมาณนี้นะครับวงน้องเวลาเราวิ่งใกล้ศัตรูนะครับเนาะมันก็จะสั่นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ต้องไปหาให้ยุ่งยากนะครับเนาะสำหรับศัตรูนะครับวงน้องก็สามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็เปิดการเดินนะครับเนาะส่วนในจุดนี้นะครับวงน้องพี่ขอปิดไปเลยนะครับเนาะแล้วก็จุดนี้พี่ขอปิดไปเหมือนกันนะครับวงน้องก็คือให้เราปิดไป2 choice นะครับเนาะที่แบบว่าพี่คิดว่าไม่ได้ใช้งานนะครับเนาะในจุดนี้นะครับแล้วก็ใครที่เป็นแบบว่าสายขับรถนะครับวงน้องก็คือใครที่เป็นแบบว่าชอบขับรถมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็น choice สุดท้ายนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถเปิดทั้งหมดได้นะครับเนาะแต่พี่แนะนำนะครับวงน้องก็คือให้ปิดตรงนี้นะครับวงน้องก็เป็นการปะทะนะครับเนาะให้ปิดไปได้เลยนะครับวงน้องก็คือสำหรับการปะทะนะครับเนาะก็ปิดไปได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันที่สองนะครับวงน้องก็คือปิดตัวนี้นะครับเนาะก็แบบว่ารถเราเสียหายนะครับเนาะก็ให้ปิดไปนะครับวงน้องให้เปิดแค่ตัวเดียวนะครับเนาะก็คือเป็นการขับขี่รถนะครับเนาะเวลาเราขับขี่รถที่มีศัตรูอยู่ในจุดนั้นนะครับวงน้องก็คือแบบว่าเราจะรู้ทันทีเลยนะครับเนาะถึงเราจะไม่เห็นก็ตามนะครับวงน้องเราจะรู้ทันทีนะครับเนาะว่าจุดนี้มีศัตรูอยู่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าข้อดีนะครับเนาะสำหรับนักแข่งใช้นะครับก็เป็นทางด้านของระบบสั่นตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสำคัญมากๆนะครับวงน้องก็คือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะที่แบบว่าพี่มาแนะนำนะครับเนาะลองไปเปิดกันดูได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นอีกหนึ่งระบบนะครับเนาะที่น่าเล่นมากๆนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับระบบสั่นนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะสามารถไปเปิดตามกันได้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่า ดีแน่นอน 100% นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาบอกทั้งหมดแล้วนะครับเนาะ ในส่วนของระบบสั่นแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือใครที่โทรศัพท์แหลกนะครับเนาะไม่ลื่นดึงหัวไม่ได้นะครับเนาะโทรศัพท์แหลกเวลาเจอคนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถปรับตั้งค่าตามพี่ได้เลยนะครับเนาะก็คือโทรศัพท์จะลื่นแล้วก็ดึงหัวขึ้นง่ายๆแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณแล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย